สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดซุบบักมี่จ้า นี่จ้าบักมี่ ฝานเป็นแว่นแล้วก็ต้มให้เปื่อยๆ เด้อค่ะ ก่อนเฮาจะเอาไปซุบ ค่ะ อันนี้ก็คือปลาทูเด้อจ้า ปลาทูที่เฮาสิเอามาต้ม เพื่อสิเฮ็ดป่นไว้ใส่ซุบบักมี่จ้า หม้อเดือดแล้วก็ใส่ปลาทูลงไปเลยจ้า ค่ะ อันนี้ก็คือปลาทูที่เฮากำลังต้ม เพื่อจะไปป่นใส่ซุบบักมี่เนาะค่ะ เฮาก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลาร้าลงไปเรียบร้อยแล้วจ้า รอสุกแล้วเฮาก็เอาไปตำป่นได้เลยจ้ะ นี่จ้า ปลาทูที่เฮาต้มสุกแล้ว เฮาก็สิมาตำป่นเด้อจ้า ใส่ค่ะ พริกลงไป แล้วก็ตำได้เลยจ้า ตำป่นได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ป่นปลาทู เฮาป่นปลาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาตำบักมี่เด้อจ้ะ นี่ค่ะ บักมี่ที่เฮาเตรียมไว้นะคะ ต้มสุกเรียบร้อย เปื่อยแล้ว เฮาก็สิมาตำค่ะ เทใส่ครกลงไปเลย อันนี้ก็ตำให้มันมุ่นก่อนเด้อจ้ะ ตำให้มุ่นให้ละเอียดก่อนจ้า พอละเอียดแล้วเฮาค่อยใส่ป่นลงไปค่ะ อันนี้คือบักมี่ที่เฮาตำมุ่นแล้วล่ะจ้ะ เฮาก็สิใส่ป่นลงไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้มันนัวเนาะค่ะ ใส่หน่อยมันสิบ่นัวเด้ ต้องใส่กะว่าให้มันนัวค่ะ พอดีกับบักมี่เฮา บัดนี้เฮาก็สิมาตำยั่วใส่กันค่ะ ค่ะ ก่อนสิยั่วเฮาก็ใส่นี่ค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ข้าวคั่วหอมๆ จ้ะ ใส่ลงไป บัดนี้ก็ตำยั่วใส่กันเลยจ้า บัดสุดท้ายค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ต้นหอมผักชีค่ะ ที่เตรียมไว้ ใส่ลงไปอีกจ้ะ ยั่วใส่กันอีกค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ซุบบักมี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็คือซุบบักมี่ค่ะ ซุบบักมี่ใส่ป่นปลาทู เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง มาค่ะ ปั้นข้าวเหนียวมา มาตุ้ยซุบบักมี่แซ่บๆ นำกันจ้า